ด้วยสวัสดีซี่สุผู้สุคนกับผม กะคิโทเอาแนวทางลาวพัฒนาของปู่วาปี วันศุกร์ที่วันศุกร์ที่สิบห้า วันศุกร์ที่สิบห้าสิงหาสองห้าหกแปด เมื่อวันพุธของปูนเขาเก่าหนึ่งหนึ่งเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เขาเขาตัวเน้นพร้อม เขาตัวเน้นเขาตัวเด่นของปูพร้อม กะสิโทรเอาเนาะพี่น้องปูโทรมาตั้งมื้อเช้านี่ วันวันศุกร์ที่สิบห้า ลาวปู่วาปีปู่จะให้เป็นบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ ปู่จะให้เป็นบนล่าง ถาแป๊บหนึ่งได้อพี่น้องเลย บ่เกินแปดนาทีหรอก
ฮัลโหล
กราบนมัสการครับผม
โอ้เจริญพรโยมพอเพชรพารวย
ครับฮอดโรงพยาบาลนะฮอดมองแล้วครับ
โอ้ ไปไปฟอกไตบ่
ครับ
โอ้ย งานนี่ ไปทุกมือแทบทุกมืออาทิตย์ละสองเที่ยสามเที่ยบนตัวพวกเป็นโรคไตนี่เนาะ
ครับอาทิตย์ละสองเที่ยครับ
โอ้เห็นอยู่บ้านหรอกว่าฟอกไต <coughs> มาโรงพยาบาลเราทีฝนตกว่าละเมื่อวานนี่โยมพ่อ
ครับ บ่ตกด้วยครับ
อืม อยู่นี่กับพ่อปอกแป๊กปอกแป๊กฟ้ามืดสลัวสลัวอยู่ เอาเอาเลขเล่าเนาะเลขรัฐบาลไทยตอนบ่ายยังเอาเนาะ
ครับ
อืมรัฐบาลไทยตอนบ่ายเอามันนี่เลขเล่าเพราะว่าเล่าออกมันนี่รัฐบาลไทยก็เอาเลขวิ่งก่อนบ่พอ
เอาเรียกวิ่งก้อนครับ
เอาเลขวิ่งก็เด่นเด่นหกร่องเจ็ดวิ่งที่หกมาหลุดไปที่หกได้ย่อมพอเด้อ
ครับ
ป่านนี้เลขวิ่ง
ครับ
เลขวิ่งก็มีศูนย์มีสาม
มีศูนย์ สาม
มีสี่
สี่ครับ
มีแปด
แปด
มีเก้า
เก้า
แมนมาเลขเข้าจับคู่วัดที่นี่
ครับ
จับคู่กับหกศูนย์
หกศูนย์
หกสี่
หกสี่
หกเก้า
หกเก้า
แล้วก็เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
สามศูนย์
สามศูนย์
สามหก
สามหก
แล้วก็สามแปด
สามแปดครับ
อ่ะตัวตัวกันจะคู่หนึ่งเนาะพอเนาะสองหกเด้อตัวกัน
ครับ
กันที่สองหกปัจจุบันเลขสามตัวมีอยู่สองหาง
สองหก ครับ
เลขสามตัวมีอยู่สองหางก็คือสี่เจ็ดศูนย์
สี่ เจ็ด ศูนย์ครับ
แล้วก็สี่หกศูนย์
สี่ หก ศูนย์ครับ
อ่าตัวเน้นบัตรที่นี่วงกลมที่หกศูนย์
หกศูนย์ครับ
แล้วก็หกสี่
หกสี่ครับ
แล้วก็เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แล้วก็เจ็ดสี่โยมพอ
เจ็ดสี่ครับ
แม่นเอาวงโตกันให้แน่สองหกเป็นห่วงมัน
ครับ
เอ่อมีแค่นี้ละวงให้แค่หาคู่นี่ละ เอ่อสำหรับสามตัว สองหางกันในญาติโยมพิจารณาเพิ่นเอาเพราะว่าโตเน้นมันก็มีอยู่หกศูนย์กับหกกับเจ็ดศูนย์ก็มีอยู่ มันพิจารณาเอา โอ้ไปฮอดโรงพยาบาลเราคนหลายบ่ล่ะโยมพ่อที่เข้าไปฟอกไตอ่ะ
ละ หลายอยู่ครับมันเป็นรอบ้
โอ
มันเป็นรอบตัวครับ
โอ้หมอนัดเป็นรอบเป็นรอบบ่
ครับมันสิมีรอบหกโมงรอบสี่โมงรอบอันบ่ายสามครับ
โอ้ หลายตอนนั้นคนเป็นโรคไตนี่เนาะโอ้
หลายครับหลาย
หลายครับโยมพอเป็นเองคือแม่บ้านเราเป็นนะโยมพอ
แม่บ้าน แม่บ้านครับแม่เป้งเป็น
โอ้ <laughs> เออก็ขอให้ช่วงให้เจ้าเด้อรักษาสุขภาพร่างกายเอาพอเอ้ย
ครับ
ตั้งห่วงกันดูแลกันไปละเฒ่าแก่มาเราก็โอ้ยเนาะนี่แหละเขาว่า นั่นน่าจิตตังล่ะคนเฮาเกิดมาก็มี เจ็บมีไข้มีป่วยมีลมหายตายจากกันเป็นของธรรมดา เอาใต้ชีพเราก็ขอให้โยมพ่อโยมแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นเด้อก็ขอเจริญพร
สาธุครับผมกรารนมัสการครับ อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้ออันนี้คือ ลาวพัฒนาของปู่วาปี มือแรกนี่สองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องมือแรกนี่ มือแรกนี่เอารัฐบาลเอ้ยเอาลาวพัฒนามืออื่นนี่ยาวรัฐบาลไทยกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างปูให้หกกับเจ็ดปูเน้นที่หกเด้อพี่น้องเด้อเด่นที่หก ส่วนเลขติดเลขวินนี่ก็แม่น ศูนย์สามสี่แปดเก้า บ่มักปูจับคู่เฮาก็เอาหกกับเจ็ดมาจับใส่ เลขวินก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าเลขวินนี่ล่ะนี่ ศูนย์สาม สามแปดสามเก้าของเองเฮาก็จับเอาเนาะพี่น้องเนาะตัวใดปูบ่จับเฮาก็จับเอาตัว ที่ปูบ่จับ จับคู่บนล่างไปกลับมีหกศูนย์หกสี่หกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดเก้า สามศูนย์สามหก สามแปด ตัวกันคือสองหก สามตัว สี่เจ็ดศูนย์สี่หกศูนย์นะพี่น้องเด้อ ตัววงกลมสีแดงนี่เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่น หกศูนย์เจ็ดศูนย์ หกสี่เจ็ดสี่ตัวเน้นตัวเด่นนะพี่น้องเด้อตัวกันตัวร่องก็อย่าลืมเอาไปพิจารณาเบิ่ง มักชอบตัวใดก็ จัดพี่น้องบ่มักกะพานตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาครับขอบพระคุณปูว่าปีหลายๆคอยพี่น้องเฮาโชคหมานกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม